สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางได้มีการจัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกอบด้วยสมาชิกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลำปางประมาณหนึ่งร้อยคนด้วยทุนการดำเนินงานที่ได้มาจากการระดมทุนเรือนหุ้นของสมาชิกประมาณ สองพัน บาทเศษมีการดำเนินการในรูปของคณะกรรมการที่ได้รับคัดเลือกมาจากสมาชิกของสหกรณ์เข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารกิจการของสหกรณ์ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับและวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและส่งเสริมการออมทรัพย์ของมวลสมาชิกปัจจุบันเป็นการบริหารกิจการของคณะกรรมการสหกรณ์ชุดที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีพลตำรวจตรีอรรถกิจกรทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเป็นประธานกรรมการประกอบด้วยกรรมการที่ได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกจำนวน สิบห้า ท่าน กรรมการที่ปรึกษาจำนวน สิบแปด ท่าน ผู้จัดการสหกรณ์และเจ้าหน้าที่สหกรณ์จำนวน เจ็ด ท่านการดำเนินการของคณะกรรมการชุดที่ สามสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ได้ดำเนินกิจการภายใต้หลักการและวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้สร้างความเชื่อถือเชื่อมั่นและศรัทธารักษาผลประโยชน์ให้กับสมาชิกมีการส่งเสริมให้สมาชิกได้รู้จักการออมเพื่อเป็นรากฐานให้กับครอบครัวในอนาคตให้สมาชิกได้กู้เงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและนำเงินไปลงทุนเพื่อให้ออกดอกผลสามารถเลี้ยงครอบครัวและอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจมีเกียรติและศักดิ์ศรีและที่สำคัญคณะกรรมการไม่มีนโยบายในการนำเงินของสหกรณ์ไปลงทุนในกิจการอื่นซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อสหกรณ์การดำเนินกิจการของสหกรณ์มีระบบการตรวจสอบทุกขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินจะต้องผ่านระบบบัญชีธนาคารเพื่อความโปร่งใสและรัดกุมและจะให้ทางเจ้าหน้าที่สหกรณ์มีเงินสดสำหรับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้น การบริหารกิจการในรอบปีที่ผ่านมาคณะกรรมการสหกรณ์ได้มีการระดมทุนเพื่อส่งเสริมการออมสามารถเพิ่มเงินทุนเรือนหุ้นได้ถึง หกร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นแปดร้อยหกสิบ บาทได้อนุมัติให้สมาชิกกู้ยืมเงินรวมทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ สัญญาและได้จัดสรรเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกจำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่ ทุนเป็นเงิน ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทสนับสนุนสงเคราะห์เกี่ยวกับศพสมาชิกรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทสนับสนุนกองทุนสวัสดิการเพื่อสมาชิกที่เกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สิบเจ็ด นายส่งเสริมพัฒนาหน่วยงานของตำรวจให้มีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับหน่วยงานอื่นส่งเสริมสมาชิกให้ทำการออมเงินและกู้ยืมเงินไปลงทุนเพื่อให้เกิดรายได้และประโยชน์สร้างฐานะความมั่นคงทางการเงินช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ผมดาบตำรวจโพสันพักเกลี้ยง ตำแหน่งผบหมู่สภแม่เมาะ ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์หมายเลขสมาชิกสามเก้าเจ็ดเก้าก็ได้กู้เงินมาประมาณล้านห้าก็ได้วางแผนก็เลยทำสวนยางพาราปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณสามสิบไร่ เราก็ซื้อแทรกเตอร์ เพื่อมาช่วยทุ่นแรงในการทำสวนก็มีขายก้ายาง เสริมไปด้วย คาดว่าผลการดำเนินการก็ประมาณประมาณหกปีครับ
การ
หกปีก็จะได้กรีดสิบไร่ก็จะตกไปประมาณวันละ สองถึงสามพัน ถ้าถ้ายี่สิบไร่ก็ตกไปประมาณสัก หกพัน จุดคุ้มทุนก็ประมาณหลังกรีดไปแล้วก็ประมาณสัก สามปีครับสามปีคุ้มทุนครับถ้าใครจะกู้กู้เงินมาแล้วถ้ามาทำอาชีพเสริมเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับราชการเราเอ่อเวลาที่เราหยุดหรือปลดเกษียณหรือหลังจากเลิกงานไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าสวนแล้วก็กรีดยางได้ อันนั้นไม่ต้องจ้างเขาก็กำไรก็เต็มๆถ้าใครสนใจก็ปรึกษาผมได้นะที่สภ.แม่เมาะ
ดาบเกษมวงสองมาชิกเลขที่สองสองสามแปดคือแรกๆนี่เอามาทำทุนทำสมมติทำตาโลโก้ของโรงเรียนเนี่ยครับทำชุดลูก
สหกรณ์
อ๋อไม่ต้องเอาไปลูกเดี๋ยวยายไปเปลี่ยนให้มาก่อน
เสือเนตรนารีพวก รองเท้าถุงเท้าเครื่องหมายของนักเรียนทุกอย่างนะครับมาเขาก็ขายปีกที่บ้านเขาแล้วก็เขาก็มีขายส่งตัวครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการที่จะเอาเงินมาใช้เนี่ยนะครับเนาะ
เปลี่ยนไป
ต้องดูให้ดีว่ามันจะไปได้แค่ไหนหมองใดแล้วเราต้องถ้าจะเอามาใจเนี่ยก็ต้องเขาเอามาใจอย่าง
ตัวใหญ่แล้ว นี่ประมาณสามสิบ
ก็ควรจะปรึกษาคนที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
หกสามสิบเจ็ด
บางทีมันก็ทำอย่างบางทีบ่ถูกลู่ถูกทางก็
ไปมาเอาเรื่องยาละ วันจันทร์พัด
จะปาเขาล่มได้ง่ายๆครับให้ดีคิดให้ไกลๆน้อยนึงดูการตลาดตัวครับสำคัญครับเจ้าหน้าที่บรรทุกคนก็มีการต้อนรับ
วันจันทร์บอกเอาเลยจ้ะ อ๋อ
แล้วก็มีการให้อำนวยความสะดวกอย่างช่วยเหลือเป็นการเป็นอย่างดีเลยครับก็ขอขอบคุณฝากไว้ด้วยครับผม
ดิฉันนางสลิตาเสนาธรรม ซึ่งเป็นภรรยาของดาบตำรวจเอกธนัสเสนาธรรมค่ะ ได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดี เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ห้าสี่ เนี่ยค่ะ ซึ่งทางครอบครัวของเราได้เข้ากองทุนบริจาค เงินสมทบเพื่อสงเคราะห์เกี่ยวกับการช่วยเหลือ กับการชำระหนี้ต่อสหกรณ์นะคะ เราก็มีหนี้มีหนี้สหกรณ์อยู่ประมาณ แปดแสนนิดๆ ซึ่งเงินกองทุนก็ได้ช่วยมา ก็ก็เกือบจะเต็มแปดแสนนะคะ เราก็ควัก ควักเงินหุ้นเราไปโปะแล้วเราก็เหลือเงินกลับมาบ้าง สองแสนกว่าบาท ก็เป็นผลดีเป็นผลดีกับครอบครัวที่ได้เข้ากองทุนนี้ค่ะ ไม่งั้นถ้าเราไม่เข้าเราก็จะต้องรับใช้หนี้เต็มๆไปเลย เจ็ดแปดแสนอะไรประมาณนี้ค่ะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คืออยาก อยากแนะนำให้สมาชิกของตำรวจเราเข้ากองทุนนี้ก็จะเป็นผลดีกับครอบครัว จะได้ไม่ต้องทิ้งภาระไว้ให้คนอยู่ข้างหลัง กรณีคนที่ไม่เป็นหนี้สหกรณ์มากก็ยังมีเงินกองทุนไว้ ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวไว้ช่วยส่งลูกเรียนบ้างไว้เป็นทุนของครอบครัวค่ะซึ่งก็เป็นผลดีผลดีสำหรับครอบครัวของสมาชิกตำรวจเรา
การดำเนินกิจการของสหกรณ์ได้เจริญรุดหน้ามาโดยลำดับจนในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดจำนวน สองพันสองร้อยสิบสาม คน มีทุนดำเนินงานจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ บาท และในการดำเนินกิจการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง สามารถสร้างผลกำไรสูงสุดถึงจำนวน เก้าสิบล้านสองแสนห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหก บาท คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง มีความมุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาระบบกิจการของสหกรณ์ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าหรือสูงกว่าสถาบันการเงินอื่น ก้าวไปสู่ระดับสากล โดยยึดผลประโยชน์ของมวลสมาชิกเป็นหลัก และดำเนินกิจการไปตามวัตถุประสงค์อย่างเป็นระบบมีขั้นตอน ด้วยความโปร่งใส รวดเร็วทันใจ ให้บริการสมาชิกด้วยความเป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส บริการประทับใจ ใส่ใจสมาชิก ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ศรัทธา และความมั่นคงต่อไป